อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทาง ขอบพระคุณทุกยอดวิว ทุก Subscribe นะคะ ที่ติดตามกัน ก็อย่าลืมค่ะ รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ติดตามช่องของร้านเกจิมหาเวทไว้ด้วยนะ ที่สำคัญเลยค่ะ แตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วย เพราะว่าเวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ระบบนะคะของ YouTube เนี่ยเขาจะได้แจ้งเตือนพี่ๆทุกๆท่านเนาะจะได้เข้ามารับชมคลิปนะคะ หรือว่าร่วมกิจกรรมกับทางร้านได้ทันเวลานะสำหรับวันนี้ค่ะด้านหน้านี้เลย มาแล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นกฐิน2อารามเลยนะคะ2วัดนะคะ วัดจุฬามณีแล้วก็วัดเขาล้อเหนือนะคะ ก็คือจำปีไตรมาสนะคะ65รุ่นรวยเหนือเมฆนะคะ ก็เป็นจำปีไตรมาสนะคะ ของปี65นะคะ เป็นงานกฐินเนาะเป็นงานบุญกฐินนะคะ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโนนะคะจตุมหาราชิกาพิมพ์จำปีค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกบุญกฐินอ่ะเราเหลืออะไรกันบ้างนะคะ ตามด้านหน้านี้นะคะ ตามด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวมาแนะนำว่าเหลืออะไรบ้าง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของลูกค้านะคะ ก็เป็นเนื้อเงินเนาะพี่เขาจองเอาไว้นะคะ เป็นเนื้อเงิน2องค์ แล้วก็เป็นชุดเนื้อทองคำด้วย นี่อนุโมทนาบุญนะคะ นี่เลย ก็เป็นชุดเนื้อทองคำแต่ว่าของเราเหลืออะไรกันบ้างนะคะ ด้านหน้านี้ค่ะ ที่เหลือนี้นะคะเราปากแกะออกมาตัวอย่างให้ชมนะคะ ก็คือเหรียญนี้นะคะ รายการที่11นะ ก็เหลือรายการที่6ค่ะ เป็นเนื้อนวโลหะนะคะ นี่เป็นเนื้อนวโลหะเต็มสูตรลงยาแดงนะคะ หน้ากากเงินมีหมายเลขกำกับนะคะ รายการที่6เนาะรายการที่8ค่ะ เป็นเนื้อมหาชนวนชุบ3กษัตริย์ขัดเงานะคะ ก็มีหมายเลขกำกับเช่นกันน้องปาขออนุญาตไม่แกะนะ เพราะว่าอยากให้อยู่ในซีนเดิมๆนะคะ ก็ไปแกะกับเราเอง แล้วก็รายการที่9ค่ะ เป็นเนื้อมหาชนวนกระไหลทองพ่นทรายนี่เลย สีทองทองสวยงามนะคะ รายการที่10รายการที่10นะคะ ด้านหน้านี้ นี่รายการที่10เป็นเนื้อทองแดงขัดเงาค่ะ ก็มีหมายเลขกำกับเช่นกันนะคะ แล้วก็รายการที่11ค่ะ นี่ 11 12 จะเหลือเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นรายการที่ยอดนิยมเนาะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะคือรายการที่ 11 แล้วก็เนื้อชนวนรมดำนะคะชนวนรมดำโบราณนะคะรายการที่ 12น้องปาไม่ได้แกะให้ดูนะก็เป็นสีเหมือนรมดำเป็นสีปกติทั่วไปธรรมดาธรรมดานะคะก็คือเป็นชนวนรมดำโบราณนะคะมีหมายเลขกำกับทุกรายการเลยนี่ 11 ก็คือทองฝาบาทน้องปาแกะเนื้อทองฝาบาทมาให้ชมค่ะ นี่ด้านหน้านี้ก็เป็นเหรียญทรงจำปีนะคะยอดนิยมนะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่ออิฐเนาะวัดจุฬามณีนะคะทรงนี้ สวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะซูมไปชัดๆใกล้ๆนี่องค์พ่อท้าวเวสนะคะแกะออกมาดีมากๆงานของวัดจุฬามณีไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเหรียญสวยมากแล้วก็พิธีนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆมีหมายเลขมีโค้ดกำกับนะคะ ด้านหลังก็เป็นยัน ของหลวงพ่อนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ เป็นงานบุญเนาะถือว่าเป็นงานบุญกฐินนะคะจำปีไตรมาส65เป็นกฐิน2วัดเลยนะคะ2อารามมีเลขนะคะนี่ด้านนี้ หัวด้านหัวเห็นไหม มีเลขนะคะมีเลขมีโค้ดชัดเจน ด้านหน้าก็สวยงามค่ะนี่อันนี้เป็นรายการเนื้อทองฝาบาทนะคะ อ๋อแล้วก็มีรายการนี้รายการที่13เป็นชุดกรรมการเหลือแค่1ชุดนะ น้องปาจัดให้ลูกค้าแล้วชุดหนึ่งรู้สึกจะมีลูกค้าจองอยู่ชุดหนึ่งน้องปาส่งให้ลูกค้าแล้วใส่กล่องแล้วเหลือแต่ของพี่ที่ว่ามาจองตอนช่วงหลังนะคะอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้คือของวัดจุฬามณีเนี่ยไม่ต้องรอนานเลย นะคะเร็วๆนี้ก็จะมีเปิดใหม่อีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวคอยติดตามกันเนาะอันนี้มีของพี่เขานะคะ ที่ยังไม่ได้แพ็คใส่กล่อง เพราะว่าของมาอีกกล่องหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง นี่ ก็มีเหลือเพียงเท่านี้เหลือไม่กี่รายการค่ะก็มีเยอะหน่อยก็อย่างที่น้องปาแจ้งก็คือรายการที่11และ12เนาะรายการต้นๆนะคะรายการที่6รายการที่8รายการที่9เนี่ยเหลือเพียงแค่นี้นะอย่างละ1องค์อย่างละ2องค์นะคะรายการที่10เนี่ยเป็นทองแดงขัดเงาเนาะก็เหลือแค่นี้เอง 3-4 องค์เองก็รีบๆนะคะเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์นะคะช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะก็ใต้คอมเมนต์เลยค่ะใต้คลิปค่ะคอมเมนต์แรกนะคะน้องปาจะปักหมุดเอาไว้ให้ก็กดเข้าไปดูนะคะแล้วก็จะมีลิงก์เนาะช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะแล้วก็หรือว่าจะเป็น LINE OA นะคะของร้านเกจิมหาเวทก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะทางร้านนะคะยังมีวัตถุมงคลเนาะของหลวงพ่ออิฐนะคะวัดจุฬามณีนะคะมีอีกหลายรุ่นเยอะแยะมากมายเลยก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูหรือว่าลองค้นหาจากในคลิป YouTube ดูนะก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถทักทายสอบถามติดต่อได้นะคะว่าอยากจะได้รุ่นไหนนะคะหรือว่า งานนะคะ งานบุญของวัดจุฬามณีเนี่ยมีอยู่เรื่อยๆ เปิดจองนะคะ ก็ราคาจองราคาวัดอยากให้จองตอนช่วงที่วัดเปิดจองเนาะก็จะได้ราคาจองนะคะ ก็คอยกดติดตามค่ะช่องของร้านเกจิมหาเวทไว้ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะ ของร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังนะ ก็จะได้เข้ามาจองเนาะตอนช่วงเวลาที่เปิดจองนะคะ อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ สวยดีนะคะ งานกฐินค่ะงานบุญ